สวัสดีครับให้บริการเสกบ้านแล้วครับผม เอ่อเดิมทีเปิดปิดไม่ได้เลยนะฝืดมากเลยครับผม เป็นเพราะว่าพื้นทรุดนะครับ เวลานี้เอ่อปรับแก้ที่ตัวประตูซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยครับเช่นเคยเลยนิ้วก้อย ถ้าซ่อมแล้วไม่ลื่นแบบนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะครับ นิ้วก้อยดึงนะ นิ้วก้อยดัน นิ้วก้อยดึง อ่ะนิ้วก้อยดึง ปัญหาลักษณะนี้เป็นกันทุกบ้านครับพื้นทรุดเอ่อถ้าปรับแก้ที่พื้นก็ค่าใช้จ่ายสูงดังนั้นปรับที่ตัวประตู ลดประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปได้เยอะเลยครับขอบพระคุณครับ